นี้พระธรรม1ซามูเอลบทที่8เราจะมา อ่านด้วยกันนะครับวันนี้หัวข้อก็คือเปลี่ยนทั้งทีต้องดีกว่าเดิม เปลี่ยนทั้งทีต้องดีกว่าเดิมนะครับในบทนี้ชนชาติอิสราเอล ต้องการนะครับเขาเรียกร้องที่จะมีกษัตริย์และต้องการการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าเราจะมาดูด้วยว่า บทนี้เนี่ยมีข้อคิดอะไรให้กับเราแล้วเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทุกวันทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางนะครับถ้าเกิดว่าเราอ่านเราไม่ได้คิด คิดก็ไม่ได้ใคร่ครวญใคร่ครวญแต่ไม่ได้ทำตามอ่านไปก็ ชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ดีขึ้นชีวิตยังเหมือนเดิมบางทีแย่ลงกว่าเดิมนะครับเราจะอ่านด้วยกันนะครับในบทนี้ข้อที่1ถึงข้อที่18นะครับเป็นตอนหนึ่งแล้วก็อีกตอนหนึ่งนะ19ถึง22นะครับนะข้อที่1ต่อมาเมื่อซามูเอลแก่แล้วท่านได้ตั้งพวกบุตรชายของท่านไว้ ขออภัยให้วินิจฉัยอิสราเอล บุตรชายหัวปีของท่านชื่อโยเอลและคนที่สองชื่ออาบิยาทั้งสองเป็นผู้วินิจฉัยในเมืองเบเออร์เชบา แต่พวกบุตรชายของท่านไม่ได้ดำเนินตามอย่างชีวิตของท่านพวกเขาบิดเบือนไปหารายได้ที่ผิด รับสินบนและก็บิดเบือนความยุติธรรม พวกผู้ใหญ่ทั้งหมดของอิสราเอลก็พากันมาหาซามูเอลที่เมืองรามาและพูดกับท่านว่าดูเถิดท่านชราแล้วและพวกบุตรของท่านไม่ได้ดำเนินตามอย่างชีวิตของท่านบัดนี้ขอท่านได้ตั้งพระราชาให้วินิจฉัย พวกเราอย่างประชาชาติทั้งปวงเถิด ถ้อยคำที่พวกเขาพูดว่าขอตั้งพระราชาให้วินิจฉัยเราทั้งหลายทำให้ซามูเอลไม่พอใจซามูเอลจึงทูลอธิษฐานต่อพระยาเวห์ และพระยาเวห์ทรงตอบซามูเอลว่าจงฟังเสียงประชาชน ในเรื่องที่พวกเขาพูดกับเจ้าเพราะว่าพวกเขาไม่ได้ละทิ้งเราขออภัยไม่ได้ละทิ้งเจ้า แต่พวกเขาละทิ้งเรา ไม่ให้เราเป็นกษัตริย์เหนือพวกเขา ตามการกระทำทั้งสิ้นซึ่งพวกเขาทำแก่เรา ตั้งแต่วันที่เรานำพวกเขาออกจากขออภัยครับออกมาจากอียิปต์จนถึงวันนี้คือพวกเขาละทิ้งเราและปรนนิบัติพระอื่นดังนั้นเขาจึง ทำเช่นเดียวกันต่อเจ้าด้วย บัดนี้จงฟังเสียงของพวกเขา แต่เจ้าจะต้องตักเตือนพวกเขา อย่างจริงจัง และสำแดงให้พวกเขาทราบถึงกฎของกษัตริย์ที่จะครอบครองพวกเขา ซามูเอลจึงเอาพระดำรัสทั้งสิ้นของพระยาเวห์มาบอกประชาชนผู้ร้องขอให้ท่านตั้งพระราชา ท่านกล่าวว่า นี่เป็นสิทธิของพระราชาผู้ที่จะครอบครองเหนือพวกเจ้า พระองค์จะเกณฑ์พวกบุตรชายของเจ้าและกำหนดให้เป็น ให้ประจำรถรบ และให้เป็นพวกพลม้าและให้วิ่งหน้ารถรบของพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงตั้งพวกเขาให้เป็นนายพันใน50ของพระองค์ให้บางคนไถที่ดินของพระองค์และเกี่ยวข้าวของพระองค์ และทำ ศัตราวุธและเครื่องใช้ ของรถรบ พระองค์จะนำพวกบุตรสาวของพวกเจ้า ให้เป็นไปเป็นผู้ปรุงเครื่องหอมทำครัวและอบขนม พระองค์จะเอานา สวนองุ่นและสวนมะกอกที่ดีที่สุดของพวกเจ้า ให้แก่พวกข้าราชการของพระองค์ พระองค์จะชัก1 ใน 10ของข้าวและผลองุ่นของพวกเจ้า ให้แก่พวกขุนนาง และพวกข้าราชการของพระองค์ พระองค์จะเอาพวก คนใช้ ชายและหญิงและพวกคนหนุ่มๆที่ดีที่สุดของพวกเจ้า และลาของพวกเจ้าไปทำงานของพระองค์ พระองค์จะชัก1 ใน 10ของฝูงสัตว์ของพวกเจ้าและพวกเจ้าจะเป็นทาสของพระองค์ในวันนั้นพวกเจ้าจะร้องทุกข์เพราะพระราชาผู้ซึ่งพวกเจ้าเลือกให้ครอง พวกเจ้าแต่พระยาเวห์จะไม่ทรงตอบพวกเจ้าในวันนั้นนะครับ อิสราเอลต้องการ กษัตริย์มาปกครองเหนือ ชีวิตของพวกเขามีเหตุผลหลายประการนะครับประการแรกก็คือบุตรชายของซามูเอลไม่เหมาะที่จะเป็นผู้นำอิสราเอล เขาไม่ได้เดินตามรอยของ ซามูเอลผู้เป็นพ่อ นะติดสินบนแสวงหาผลประโยชน์รายได้ที่ไม่ถูกต้องนะครับพวกเขาบอกว่าผู้นำแบบนี้ไม่เอาไม่เอานะเขาก็มีเหตุผลแบบนี้ว่า ลูกของซามูเอลไม่เหมาะสม2อิสราเอล12เผ่ามีปัญหาอยู่เสมอในการรวมตัวกัน เราจะเห็นว่ามีการรบครั้งใดนะก็จะมีปัญหาเผ่าหนึ่งไปเผ่าหนึ่งไม่ไปแล้วก็รวมตัวกันไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันสักทีหนึ่ง เพราะแต่ละเผ่าเนี่ยมีผู้นำแล้วก็เขตแดนของตนเองพวกเขาจึงหวังว่ากษัตริย์จะรวบรวมเผ่าต่างๆ เข้าเป็นชาติเดียวกันและเป็นกองทัพเดียวกันได้ ประการที่3เหตุผลที่พวกเขาต้องการก็คือเป็นเหมือนชนชาติข้างเคียง นะฟริเซียแล้วก็ชนชาติอื่นๆเขามีหัวหน้าเขามีกษัตริย์เขามีผู้นำของเขา เขาก็รวบรวมคนแล้วก็ จัดกองทัพแล้วก็ต่อสู้เขาก็อยากจะเป็นเหมือนชาติที่อยู่รอบข้างของพวกเขา แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ทรงประสงค์ การที่กษัตริย์จะทำให้ พวกเขาลืมได้โดยง่ายก็คือลืมว่าพระเจ้าเป็นผู้นำที่แท้จริงของพวกเขา การที่อิสราเอลต้องการกษัตริย์ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่พระเจ้าทรงกล่าวไว้ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่17ว่าประชาชนมีกษัตริย์ได้แต่ความจริงแล้วประชาชนปฏิเสธพระเจ้าในฐานะกษัตริย์ของพวกเขาหรือผู้นำของพวกเขา ตามกฎหมาย นะครับ พระเจ้าทรงให้พวกเขามีกองทัพพระเจ้าให้พวกเขามี อิสระเสรีในการ ปกครองในการ ทำในสิ่งต่างๆที่เขาต้องการ นี่คือสิ่งที่ พวกเขาต้องการแล้วก็ เขาแค่คิดว่ามีกษัตริย์แล้วการบริหารจัดการประเทศจะดีขึ้นการพัฒนาประเทศจะดีขึ้นแต่ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับประชาชนเรียกร้องกษัตริย์โดยคิดว่าการปกครองระบบใหม่จะทำให้เขา เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชาติ แต่ปัญหาพื้นฐานของพวกเขาก็คือการไม่เชื่อฟังพระเจ้าปัญหาอื่นๆที่ยังคงอยู่แม้จะเป็นการบริหารรูปแบบใหม่ซึ่งสิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างหนึ่งนะ เขาต้องการที่จะทำในสิ่งที่พวกเขาคิดว่าแบบนี้ดีที่สุดแต่สิ่งที่ เป็นปัญหาของประเทศของเขา ที่ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นเนื้อคือการไม่เชื่อฟังพระเจ้า สังเกตดูนะพระธรรม บทที่ผ่านมาที่เราอ่านเนี่ยพวกเขาไปกราบไหว้บูชาพระอัเชรา นะสาวอัเชราพระอัฏฐารสพระ ดากลหรือพระอื่นของชน เผ่าต่างๆของคานาอัน นะเขาละทิ้งพระเจ้าเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ไม่ยำเกรงพระองค์ เพิกเฉยต่อพระองค์แล้วก็ไม่เชื่อฟัง ผู้รับใช้หรือผู้เผยชนะของพระองค์ การไม่เชื่อฟังพระเจ้าไม่ยำเกรงพระเจ้าเป็น ปัญหาหรือต้นเหตุของ ประเทศ อิสราเอลในเวลานั้นพี่น้องครับ เรากำลังเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ที่จะไปสู่ อนาคตที่ดีขึ้นหรือว่าเราไม่ชอบในสิ่งที่เป็นอยู่ในเวลานี้ โดยไม่คิดแล้วก็ไม่ไตร่ตรวนหรือ ใคร่ครวญคิดให้รอบคอบว่าสิ่งที่เป็นปัญหาแท้จริงแล้วมันเป็นปัญหา มาจากเรื่องอะไร แต่เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเราไม่ต้องการ อย่างที่เป็นอยู่เพราะมันไม่ถูกใจเรา มันไม่แฮปปี้มันไม่ทำให้เราสะดวกสบายหรือเราคิดว่าสิ่งที่เราคิดมันดีกว่า ฉะนั้นพระธรรมของพระเจ้าในบทนี้ผมเลยตั้งหัวข้อว่า คิดจะเปลี่ยนทั้งทีก็ต้องเปลี่ยนให้ดีกว่าเดิม เปลี่ยนให้ดีกว่าเดิมไม่ใช่เปลี่ยนให้แย่ลงกว่าเดิมเปลี่ยนให้มัน เป็นไปอย่างที่ พระเจ้าต้องการพระเจ้าประสงค์ไม่ใช่เป็นไปอย่างที่มนุษย์ต้องการมนุษย์อยากได้ แต่เอเบนนะครับเราจะต้องเปลี่ยนให้มันดีขึ้นนะเราจะต้องเปลี่ยนให้มัน ดูดีงามกว่าเดิมมีสมรรถภาพมากกว่าเดิมมีคือถูกต้องมากกว่าเดิมและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะแม้แต่ประเทศของเราก็เหมือนกันนะต้องการการเปลี่ยนแปลงต้องการการปรับปรุงแก้ไข แต่ผมเห็น ผู้นำประเทศรัฐบาลหรือคนที่เข้ามาอาสาที่จะทำงานบริหารประเทศชาติบ้านเมืองกลุ่มแล้วกลุ่มเล่านะรัฐบาลแล้วรัฐบาลเล่าล้วนแล้วแต่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่เราพบว่าคือไปไม่ถึงไหนก็เจอกับปัญหานั่นคือ ทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็ปัญหาความล้มเหลวในการบริหารประเทศชาติแล้วก็ ผลประโยชน์ไม่ลงตัวก็เกิดการประท้วงเกิดความแตกแยกก็จะเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าคนไม่ดีหรือระบบไม่ดีแต่ว่าคนไม่มีพระเจ้า ปัญหาของประเทศหลายๆประเทศแล้วก็ประเทศของเราหรือกลุ่มหรือคริสตจักรหรือองค์กรหน่วยงานแล้วแต่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงดีไหมดีแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงให้ดีกว่าเดิมการเปลี่ยนแปลงให้ดีกว่าเดิมก็คือการเอา บรรทัดฐานความคิดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมา อยู่บนพื้นฐานของพระคัมภีร์ มา ดำเนินตามหลักฐานหรือพระประสงค์ของพระเจ้านะชนชาติเสียเรียกร้อง ที่จะแยกตัวออกมาเป็น ออกไปครับอิสราเอลได้รับการทรงเรียกให้แยกตัวออกมาเป็นชนชาติบริสุทธิ์พิเศษกว่าชนชาติอื่นๆ พระเจ้าเอาประเทศอิสราเอลชน คนยิว ฮิบรูออกมาจากประเทศอียิปต์ มาเป็นชนชาติที่บริสุทธิ์มาเป็นชนชาติของพระองค์แต่อิสราเอล ขอกษัตริย์เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับชนชาติใกล้เคียงนี่เป็นสิ่งตรงข้ามกับแผนการของพระเจ้าที่พระองค์ต้องการให้เขาออกมาและให้พระองค์เนี่ยเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์หรือเป็นพระเจ้าเป็นผู้นำชีวิตของเขาแต่เขาต้องการที่จะปกครองตัวเองมีกษัตริย์ของตัวเอง เหตุผลของพวกเขาต่างหากที่ผิด ท่าทีผิดพฤติกรรมของเขา มักขึ้นอยู่กับความคิดแล้วก็การกระทำของความเป็นมนุษย์ของคนรอบข้างของคนอื่นๆแทนที่เขาจะเอาบัญญัติของพระเจ้ามาเป็นกฎเกณฑ์ในการเลือกในการตัดสินใจพี่น้องครับเราเคยตัดสินใจผิดพลาดเพราะอยากจะเป็นเหมือนอย่างคนอื่นไหมอยากจะเป็นเหมือนกับคนนู้นคนนี้คนนั้น แต่เราไม่เคยเอาสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ให้เราเป็นแต่เราจะอยากเป็นเหมือน คนรอบข้างคนอื่นๆที่ไม่มีพระเจ้าที่ไม่ดำเนินอยู่ในบรรทัดฐานของพระองค์ เราเคย คิดที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลงผิดพลาดแบบนั้นหรือเปล่าก็ขอพระเจ้าทรงเมตตานะครับเราจะต้องระวังความคิด ของเราเองของคนรอบข้างของคนอื่นที่มีอิทธิพลต่อความคิดของเรา เราจะต้องระวังในการเลือกในการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนทั้งทีก็ต้องเปลี่ยนให้ดีกว่าเดิม การเปลี่ยนให้ดีกว่าเดิมจะต้องคิดรอบคอบแล้วก็ที่จะต้องคิดใคร่ครวญดีสุด พระเจ้าทรงตรัสกับ ซามูเอลบอกว่าให้ ไปบอกกับชนชาติอิสราเอลนะว่าเมื่อ มีกษัตริย์แล้วกษัตริย์จะต้องเกณฑ์พวกผู้ชายทั้งหลายนะลูกๆของเขาวัยรุ่นทั้งหลายมาเป็นกองทัพแล้วก็จะถูกใช้ตามที่กษัตริย์ต้องการ จะถูกเอานาเอาสวนองุ่นเนี่ย มาเป็นของกษัตริย์ ผลผลิตที่ออกมา10 ชัก 1นะ10 ลดก็จะต้อง เป็นของกษัตริย์ แล้วก็ผู้หญิงก็จะต้องถูกนำไปใช้งานในวังในงานของกษัตริย์แล้วก็อื่นๆอีกหลายอย่างที่เมื่อมี กษัตริย์เป็นผู้นำแล้วเขาจะต้องอยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์แบบนั้น พระเจ้าทรงเปิดเผย ข้อดีข้อเสีย ให้กับเขาเมื่อเราเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาบางสิ่งบางอย่างมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่ จะไปสู่จุดนั้นนะครับเราคิดถึง ข้อดีข้อเสียอย่างรอบคอบแล้วหรือยัง หรือเมื่อเราต้องการที่อยากจะเปลี่ยนอยากจะเป็นไปอย่างที่เราต้องการเรามองไม่เห็นข้อเสียแม้แต่นิดเดียวเลยหรือเปล่า ขอพระเจ้าเมตตานะครับที่เราจะเห็นทั้งข้อดีข้อเสียนะเราจะมาอ่านกันต่อนะข้อที่19เป็นต้นไปในอิสราเอลได้รับกษัตริย์ตามคำขอ แต่ประชาชนปฏิเสธไม่เชื่อฟังซามูเอลนะเมื่อซามูเอลบอกว่านะข้อเสียที่จะการมีกษัตริย์เนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้นะ1 2 3 4 5แจกแจงมาอย่างละเอียดครบถ้วนแต่พวกเขาก็ไม่เชื่อฟังซามูเอลพวกเขากล่าวว่าเราไม่ยอมเราจะต้องมีพระราชาปกครองเราเพื่อเราจะเป็นเหมือนประชาชาติทั้งหลายและเพื่อพระราชาของเรา จะวินิจฉัยเราและนำหน้าเราไปและรบในสงครามให้เรา และเมื่อซามูเอลได้ยินถ้อยคำทั้งสิ้นของประชาชนท่านก็นำถ้อยคำเหล่านี้ไปทูลพระยาเวห์ให้ทรงทราบและพระยาเวห์ตรัสกับซามูเอลว่าจงฟังพวกเขาเถิดและจงตั้งกษัตริย์องค์หนึ่งให้พวกเขาแล้วซามูเอลจึงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่า ให้ทุกคนกลับไปยังเมืองของตนนะครับ เมื่อ พระเจ้าให้ข้อมูลให้ รายละเอียดต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว ประชาชนอิสราเอลก็ยืนกรานที่จะมีกษัตริย์พระเจ้าก็บอกว่าถ้าจะมีก็ได้ก็ให้มีไป นะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันต่อว่าเมื่อมีกษัตริย์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรนะฮะมีเรื่องราวต่างๆที่น่าตื่นเต้นเยอะแยะมากมายแล้วก็มีบทเรียนข้อคิดต่างๆเยอะมากนะครับแต่ในวันนี้ก็คือว่า ถ้าเราคิดจะเปลี่ยนแปลงที่เราจะไปสู่อีกจุดหนึ่ง เราจะต้องไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม เราเปลี่ยนทั้งทีแล้วเราจะต้องเปลี่ยนให้มัน smart กว่าเดิมมันฉลาดกว่าเดิมมันมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม มันจะต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยกระดับชีวิตของเราสูงขึ้นกว่าเดิมเราจะไม่เปลี่ยนแล้วมันต่ำลงเปลี่ยนแล้วมันแย่ลงเปลี่ยนแล้วมัน ชีวิตลำบากกว่าเดิม ถูกไหมครับเราต้องเปลี่ยนให้ดีขึ้นฉะนั้น วันนี้ข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมหรือแย่กว่าเดิมหรือไม่อย่างไร วันนี้เรากำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมหรือแย่ลง พี่น้องครับผมจะบอกว่าการที่เราไม่เปลี่ยนแปลง อะไรเลยเรากำลังเปลี่ยนแปลงในทางที่แย่ลง แต่เราคิดว่าโอ้เราดีแล้วตอนนี้เราอยู่ดีอยู่แล้วเราโอเคอยู่แล้วการที่คิดไม่เปลี่ยนแปลงแบบนี้ เรากำลัง เปลี่ยนแปลงในทางที่แย่ลงเพราะอะไร เพราะว่าเราอยู่ในโลกที่เสื่อมทรามเราอยู่ในโลกที่มีค่านิยมที่ถดถอยถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อสู้กับค่านิยมผิดๆค่านิยมแย่ๆเราไม่เปลี่ยนชีวิตของเราให้แข็งแรงมากขึ้นต่อสู้สวนกระแสกับค่านิยมที่ตกต่ำลงเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงตามโลกที่ตกต่ำลงไปเรื่อยๆเหมือนบันไดเลื่อนที่เรายืนอยู่บันไดเลื่อนลง เรายืนอยู่เฉยๆชีวิตเราต่ำลงเรื่อยๆเราคิดว่าโอ้เราดีอยู่แล้วเราโอเคอยู่แล้วแต่ที่แท้เราแย่ลงเรื่อยๆเรากำลังเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือเรากำลังเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีกว่าเดิม เราคิดว่าเราเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีกว่าเดิมแต่ปรากฏว่าไอ้ที่เราเปลี่ยนแปลงนั้นมันแย่กว่าเดิมนะเหมือนกับกบเลือกนายนะครับเลือกแล้วเลือกอีกในที่สุดก็มี นกน้ำนกที่ นกกินปลานกกินกบเนี่ยมาบอกว่าโอ้เดี๋ยวเราจะพาไปเพราะว่าที่นู่นจะ เจอกับเจ้านายทีนี้ ก็นกก็พากบไปทีละตัวทีละตัวที่แท้ก็คือพาไปกินที่ในที่สุดก็ไม่เหลือเราจะต้องเลือกในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคือคิดรอบคอบให้ดีที่สุดก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมนะเราจะต้องเข้าใจว่าจุดที่เราอยู่ตรงนี้มันคือจุดไหนจุดที่เราอยู่เนี่ยมันดีอย่างไรแล้วเราจะทำให้มันดีกว่าเดิมเนี่ยดีอย่างไรเรามันจะต้องคิดรอบคอบแล้วก็การคิดรอบคอบเราก็ต้องเอาพระธรรมของพระเจ้าหรือพระคริสตธรรมคัมภีร์เนี่ยมาเป็นบรรทัดฐานพี่น้องครับพระคำของพระเจ้า เมื่อเราอ่านเนี่ยมันคือเรื่องราวการเปิดเผยที่ เป็นของโลกเนี่ยทั้งหมดเลยการปกครองต่างๆเมื่อคนต้องการกษัตริย์ก็มีกษัตริย์พอมีกษัตริย์แล้วบอกว่าไม่มีกษัตริย์ดีกว่าอยากจะปกครองตัวเองตอนนี้เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นนะครับเกิดขึ้น แล้วจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นทางเดียวได้อย่างไร จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นทางเดียวได้อย่างไรคือเปลี่ยนทั้งทีให้มันดีกว่าเดิมเนี่ยเราต้องการให้ดีกว่าเดิมไม่ต้องการให้แย่กว่าเดิมแล้วมันจะเปลี่ยนได้ยังไง คำตอบก็คือ มนุษย์ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมนุษย์ให้ดีขึ้นได้วิธีคิดของมนุษย์ไม่สามารถที่จะทำให้มนุษย์ดีขึ้นได้ฉะนั้น เรามีผู้เดียวที่จะเปลี่ยนแปลงเราให้ดีขึ้นได้ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อวานอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรวันนี้ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นเหมือนเดิม เราไม่สามารถที่จะเอาสิ่งที่ไม่แน่นอนมาเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความแน่นอนได้ฉะนั้นเรามีพระเยซูเป็นผู้ไม่เปลี่ยนแปลงสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ทั้งเดียวก็คืออธิษฐานต่อพระองค์อ่านพระคำของพระองค์คิดใคร่ครวญแล้วก็ทำตามพระองค์แล้วชีวิตของเราก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนเอเมนไหมครับชีวิตของเราจะสูงขึ้นทางเดียวดีขึ้นทางเดียวเราจะเปลี่ยนแปลงเราจะไม่เปลี่ยนแปลงตามโลกหรือตามคนรอบข้างตามคนอื่นแต่เราจะเปลี่ยนแปลงโดยใช้บรรทัดฐานของพระคัมภีร์เป็นที่ตั้งในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นถ้าเรามีพระเยซูมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเราการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิมแน่นอนการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตของเราสูงขึ้นการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตของเรามีประสิทธิภาพมีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีมากขึ้นทางเดียวเอเมนไหมครับ จะหนุนใจคนรอบข้างให้มารับการเปลี่ยนแปลงโดยพระเยซูคริสต์ได้อย่างไร พี่น้องครับ คนต้องการการเปลี่ยนแปลงผู้คนต้องการประเทศเปลี่ยนแปลงผู้คนต้องการรัฐบาลเปลี่ยนแปลงผู้คนต้องการชีวิตเปลี่ยนแปลงผู้คนต้องการฐานะความเป็นอยู่เปลี่ยนแปลงต้องการครอบครัวที่ดีขึ้นต้องการความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผู้คนจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทางที่ดีขึ้นนี้ได้ โดยพระเยซู ประเทศไทยต้องการพระเยซูถ้ามีพระเยซู ประเทศเปลี่ยนประเทศดีขึ้นคนไทยมีพระเยซูคนไทยมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้นและจะหนุนใจคนเหล่านั้นเนี่ยมารับการเปลี่ยนแปลงโดยพระเยซูคริสต์ได้อย่างไร เราไม่สามารถที่จะไปควบคุมหรือกำกับหรือบอกพวกเขาว่าคุณจะต้องให้พระเยซูครอบครองชีวิตของเขา ไม่สามารถที่จะทำงานได้ มีทางเดียวที่เราสามารถที่จะทำได้คือให้ชีวิตของเรามีพระเยซูเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีขึ้นทุกๆวัน และชีวิตที่ดีขึ้นทุกๆวันชีวิตมีสันติสุขขึ้นทุกๆวันชีวิตที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพเต็มไปด้วยพลังทุกๆวันนี้แหละจะเป็นชีวิตที่ทำให้คนรอบข้างหลายๆคนที่อยู่ ในสายสัมพันธ์ที่รู้จักเราเนี่ยมามองชีวิตของเราเอ๊ะทำไมชีวิตของเรามีสันติสุขความชื่นชมยินดีทำไมชีวิตดีขึ้นทางเดียวสันติสุขมากขึ้นทางเดียวทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็ happy ไปหมดเป็นเพราะอะไร เราก็บอกเขาได้เลยว่าเป็นเพราะพระเยซูคริสต์นำพาชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราชีวิตของเราหรือดีขึ้นนะครับเมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ประกาศเรื่องราวของพระเยซูให้กับเขาให้กับคนรอบข้าง เอเมนนะครับแล้วเขาก็จะมาเชื่อในพระเยซูแล้วก็ให้พระเยซูเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเอเมน ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะทำตาม ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอพระองค์ทรงโปรดเชียนำเราในการก้าวเดินในการ เปลี่ยนแปลงพระองค์เจ้าค่ะเราขอพึ่งพระองค์เพราะว่าโดยความคิดมนุษย์การกระทำของมนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ อย่างที่ พระองค์ประสงค์ การเปลี่ยนแปลงหลายครั้งโดยความคิดของมนุษย์ก็ไปสู่ความตกต่ำย่ำแย่เราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่จะ เปลี่ยนแปลงดีขึ้น ทุกๆวันดีขึ้นในทุกๆทางพระองค์เจ้าค่ะเราขอพึ่งพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพี่น้องทุกๆคนนะครับหากว่า คลิปนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แชร์ออกไปให้กับเพื่อนให้กับคนรอบข้างนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
นี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนม กมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทาง ให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป